เออ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง อ่า เมื่อไม่นานผมได้ฝึกงานที่ร้านของคุณคิริสเมะ แต่สุดท้ายแล้ว ผมก็สามารถมีร้านของตัวเองได้สักที อ่า ตอนนี้มันก็คงเป็นวันที่ดีของผมอีกวันหนึ่ง ฮะ แต่มันก็ยังมีอยู่ปัญหาหนึ่ง ยังมียายเด็กเจ้าปัญหานี่อยู่เนี่ยสิ ตำนานของโคดิน ตอนที่หนึ่ง ทำไมถึงปกป้อง <laughs> เฮ้ย ไม่ไหวเลย ทำไมเธอถึงหาเรื่องทำอะไรอันตรายอันตรายตลอดเลยเนี่ย เฮ้ย ปวดมือเว้ย อ่ะ ไม่สนเว้ย เธอบอกพ่อแม่ของเธอหรือยังว่าจะมาที่นี่นะ เอ้ย ให้ตัวให้ผมพักหน่อยเถอะ เพราะเธอไม่ได้จะดุแค่เธอแต่ผมจะโดนไปด้วยเนี่ย เฮ้ย เสือสักที โอ้ย แขนตู โอ้ย เอ้ย เออ บางทีผมคงทำเกินไปอะนะ เออ เออ ยังไงซะ ช่วงเย็นเดี๋ยวเธอก็กลับมาเองแหละ บางทีผมน่าจะทำของหวานให้เธอสักหน่อยอะนะ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ มาริสะ ออกไปไหนกันน่ะ โอ้ย เอ้ย มือตู ตูคงไม่เหมาะกับการใช้หมัดจริงๆเนี่ยนะ เออ เออ เออเฮ้ย ต้องเก๊กโชว์เด็กก่อน เออ แต่ว่านะ เอ้ย เฮ้ย นี่เธอต้องทำให้ฉันกังวลไปอีกสักเท่าไหร่ถึงจะพอใจเนี่ยฮะ อืม ฮะ เออ <laughs> เท่ใช่ไหมล่ะ เออ ก็นะ ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างนอกบ้างเนี่ยนะ มันดีกว่าที่จะเตรียมตัวเอาไว้ จะได้ทำอะไรง่ายขึ้นหน่อยอะนะ <laughs> ตัวอย่างก็ <laughs> รับมือกับไอ้หมาติดพิษโรคสุนัขบ้าแบบนั้นไง เออ เสียงนั่นหนวกหูชะมัดเลย เออ เดี๋ยวไปตรงนั้นก่อนนะ มาริสะ เธอขวางทางอยู่อะ ชิวๆ อืม เอาละ งั้น แกน่ะ อย่าคิดว่าทำร้ายมาริสะ เดี๋ยวแกจะดีไม่ได้เฉยๆนะเฮ้ย เออ หุบปากของแกไปซะ เสียงเดินของแกน่ะ แม่งเป็นมลพิษต่อหูชะมัดเลยวะ เออเออ ฮะ อืม เออ อะไร หมดปัญญาแล้วเหรอ <laughs> ผมสร้างไอ้นี่ขึ้นมาเองนะ มันเป็นตัวต้นแบบที่สามารถยิงเวทมนต์ได้อะนะ แม้ <laughs> ไม่นึกเลยแฮะ ว่าจะได้ทดสอบจริงกับโยไคตัวเป็นๆน่ะ <laughs> เออ พอนึกดูแล้ว แกบอกว่าทำร้ายมาริสามันรู้สึกเหมือนบี้แมลงใช่ไหมล่ะ ตัวว่าตอนนี้ ตัวก็ใจความรู้สึกของแกแล้วว่ะ เออ ให้ตายสิ จะอ่อนให้แต่ใช้ตัวต้นแบบไปแบบนี้ มันโกงไปหน่อยแฮะ เออ ยังไงซะมันก็ไม่ตายหรอกแก <laughs> อืมมาริสะ เอ้ย ไม่ไหวเลย ทำไมเธอถึงมาที่แบบนี้เนี่ย อืม พอลองคิดดูแล้ว ทำไมเธอถึงถือดอกไม้นั่นไว้ตลอดเลยล่ะ เออ มาริสะ เธอนี่มันพูดมากจังเลยนะ อย่ามาตัดสินว่าผมรู้สึกยังไงสิเฮ้ย เข้าใจ อีกอย่างนะ นี่ผมดูเป็นคนใจอ่อน ขนาดจะช่วยคนที่เกลียดยังไง ผมมาที่นี่เพื่อช่วยเธอ เพราะว่า ผมรักเธอยังไงล่ะ เอาละ เรากลับบ้านกันเถอะนะ <laughs> เฮ้อ ด้วยเหตุนี้เอง เจ้าของร้านผู้โดดเดี่ยว จึงได้ช่วยเหลือเด็กสาวผู้หลงทางยังไงล่ะ แฮะแล้วพวกเธอคิดยังไงกับตำนานของผมล่ะ ฮะ เออ เออ อะไร ไม่ได้โกหกสักหน่อยเฮ้ย เฮ้ย มาริสา บ้าเอ้ย เฮ้ย ไม่เล่านะเฟ้ยยายพวกบ้านี่ เฮ้ย อะ ฮะ เออ ฮะ นี่มันขอบคุณกันช้าเกินไปแล้ว